ครับผมสวัสดีครับสายล่าทุกท่านครับผมครับวันนี้ไปสักหน่อยแรงๆนะครับที่มาแนะนำพี่น้องครับผมสำหรับ นักยิงป่านะครับผมพี่น้องครับมีแว่นตัวนี้ครับผมพี่น้อง แว่นตัวนี้มาแนะนำในพี่น้องเด้อเป็น <coughs> ทรงสปอร์ตครับผม ขอบ <coughs> ขอบบนครับผม ขอบเต็มแล้วรุ่นนี้เด้อครับผม ตัวนี้เป็นสีชาพี่น้อง สีชาครับผม ครับใส่ดีครับผมใส่ดีใส่ง่ายครับผมเบาครับผม น้ำหนักเบาครับ สีชาไปสักหน่อยใส่ไปรอบมือแล้วโอเคอยู่ครับผมก็เลยมาแนะนำพี่น้องครับผม ครับรุ่นนี้ราคาบ่แพงนะพี่น้องเด้อครับผม รุ่นนี้ราคาบ่แพงครับผมครับ ครับ ขาจะเป็น สี มีอ่า พี่น้องซื้อไปจะได้คะสีไปนะครับเด้อพี่น้องอาจจะมีสีขาวสีเหลือง สีดำไม่ใช่แล้วครับผมพี่น้อง ครับเป็นขาแบบซุ้มเด้อพี่น้องเด้อขอบเนี่ยขอบยางมันเนี่ยแต่ว่าแบบนี้คือกันเบิดครับผมพี่น้อง ครับใส่ดีแนบแก้มดีครับผมพี่น้อง เหมาะดีอยู่ครับผม พี่น้องสนใจก็ โทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อโทรเข้ามาหรือทักไลน์หรือพี่น้องสะดวกทั้งใดก็ ตามสะดวกครับผมพี่น้อง ตัวนี้ร้อยห้าสิบบาทครับผมพี่น้อง ร้อยห้าสิบบาทฟรีค่าส่งเด้อพี่น้องเด้อครับผมสนใจทักเข้ามาครับผม ครับ รุ่นนี้จะมีแต่แว่นนะพี่น้องเด้อมีแว่นแล้วก็มีแค่ถุงใส่บ่มีบ่มีอย่างก่อนอย่างอื่นครับแว่นอย่างเดียว ครับผม ครับ ราคาแว่นอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อครับผม ร้อยห้าสิบบาทฟรีค่าส่งครับผม สนใจโทรเข้ามาครับผมพี่น้องหรือ ทักไลน์กันได้ครับผมอ่ะ คลิปนี้สำหรับครับผมขอบคุณหลายๆครับ